เคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าหิมะตกหนักขนาดนี้คนฮอกไกโดเขาไปจอดรถกันที่ไหน สวัสดีค่ะทุกคนเดาชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ ที่ประเทศไทยเราไม่มีหิมะ เราอยากจะจอดรถตรงไหนก็ได้ แล้วทุกคนเคยสงสัยบ้างไหมคะ ว่าพื้นที่ที่หิมะตกหนักอย่างฮอกไกโดเนี่ยเขาทำที่จอดรถหรือว่าจอดรถกันยังไง มาค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูกัน ตัวเราเองไม่มีรถนะคะ ที่บ้านก็เลยไม่มีที่จอดรถ ตรงหน้าบ้านก็ปล่อยให้หิมะทับถมไปเลย แต่ว่าวันนี้ไม่ได้แล้วค่ะ จะต้องมีรถมาจอดหนึ่งคัน เราก็เลยจำเป็นจะต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้เพื่อทำเป็นที่จอดรถ ตอนนี้หิมะที่อยู่หน้าบ้านเรามีความสูงประมาณหน้าแข้งค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องมาขุดออกให้หมดเลยนะ เพราะไม่งั้นรถจะเข้ามาจอดไม่ได้เลย และนี่แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของการทำที่จอดรถของเรา รถมาแล้ว พี่คนนี้ก็คือพี่โน้ต พี่คนไทยที่อยู่ในฮอกไกโดเหมือนกันกับเรา ครั้งนี้เรามีนัดจะไปเที่ยวกัน พี่โน้ตก็เลยเช่ารถมา แล้วเราจะต้องเอารถเนี่ยแหละมาจอดหน้าบ้านเราค่ะ นี่ก็คือรถที่เช่ามานะคะ เป็นรถคันเล็กๆ ตั้งใจว่าจะให้รถมาจอดตรงนี้ แต่หิมะมันสูงแล้วก็มีเยอะมาก เราก็เลยคุยกันว่าจะขุดแค่เฉพาะเท่าที่เราจะจอดรถก็พอ ไม่ต้องขุดเกิน มาค่ะ จับอาวุธให้พร้อม เอาคนละอันไปเลย ถึงพี่โน้ตจะอยู่ในฮอกไกโดเหมือนกันกับเรา แต่ว่าพี่โน้ตก็ไม่เคยต้องมากวาดหิมะแบบนี้ นี่ก็เลยถือว่าเป็นครั้งแรกของพี่โน้ตเลยค่ะ ที่จะได้มากวาดหิมะ เราก็เลยต้องสอนพี่โน้ตกวาดหิมะตั้งแต่ในขั้นตอนแบบพื้นฐานเลย ว่าที่กวาดหิมะแต่ละแบบมันใช้งานยังไง และพอกวาดเสร็จแล้วต้องเอาไปทิ้งที่ไหน ที่กวาดหิมะที่เรามีจะมีทั้งหมด 3 แบบ แบบที่พี่โน้ตกำลังใช้อยู่ มันเอาไว้ตักหิมะแบบทีละมากๆ ส่วนอันสีส้มแบบที่เราถือจะเอาไว้ตักหิมะที่มันเบาๆ ถ้าเป็นก้อนที่หนักเนี่ยมันก็แอบหักได้เหมือนกันนะคะ ถ้าบ้านไหนอยู่ใกล้ท่อระบายน้ำแบบเราก็ถือว่าโชคดีหน่อย เราสามารถกวาดหิมะมาทิ้งตรงท่อระบายน้ำได้เลย แล้วตรงท่อระบายน้ำเนี่ยมันก็จะมีประตูให้เปิดออกได้ด้วย แต่เวลาเปิดแล้วก็อย่าลืมปิดนะ ตอนเรามาอยู่แรกๆ เราเคยลืมปิดค่ะ โดนคนข้างบ้านดุเลย บอกว่าเดี๋ยวมีเด็กตกลงไป ใช้ท่อระบายน้ำเสร็จเมื่อไหร่ให้รีบปิด เราก็เลยจำฝังใจเลยค่ะว่าเวลาเปิดแล้วเนี่ยห้ามลืมปิดเด็ดขาด เพราะเราไม่อยากโดนคนข้างบ้านดุแล้ว สิ่งที่เซอร์ไพรส์สำหรับเรากว่าอะไรทั้งหมดก็คือการที่พี่โน้ตไม่เคยกวาดหิมะค่ะ คือพี่โน้ตก็อยู่ฮอกไกโดนานพอๆกับเราเลยนะ แต่ว่าพี่โน้ตไม่เคยต้องกวาดหิมะแบบนี้เลย เพราะพี่โน้ตบอกว่าปกติแล้วสามีทำให้ คำนี้ได้ยินแล้วแรงมาก คนที่อยู่คนเดียวแบบเราก็ต้องมานั่งปวดหลังแบบนี้แหละค่ะ กวาดไปกวาดมาก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ดูจากในวิดีโอมันเหมือนจะพอใช้ได้แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าของจริงอ่ะมันถือว่าสูงอยู่นะ รถยังปีนขึ้นไม่ได้เลย ก็เลยต้องกวาดกันต่อ ที่กวาดหิมะแต่ละอันเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะ อย่างไอตัวสีส้มอ่ะมันจะเบาหน่อย แต่ว่ามันก็ตักได้ทีละไม่เยอะค่ะ เมื่อเทียบกับตัวสีเหลืองแล้ว มันจะหนักกว่า แต่ว่าเอาไปได้ทีละเยอะเลย กวาดไปกวาดมาท่าทางพี่โน้ตเริ่มเหนื่อย เราก็เลยบอกให้พี่โน้ตสลับที่กวาดหิมะดู เพราะว่าไอ้เจ้าสีส้มอ่ะมันเบากว่าเยอะ จะได้ถือเป็นการพักแขนไปด้วยในตัว เราอยู่ที่นี่ก็กวาดเกือบทุกวันจนชินแล้ว เราก็เลยไม่รู้สึกว่ามันหนักหนาอะไรค่ะ แต่อาจจะมีปวดหลังบ้าง แต่ว่าไม่ได้ปวดแขน กวาดไปกวาดมาพี่โน้ตเริ่มจะ advance แล้วนะคะ เริ่มเอาอุปกรณ์อื่นมาเพิ่มแล้ว เราเลยเริ่มแบ่งหน้าที่กันว่าให้พี่โน้ตขุดเอาไอ้ที่มันแข็งๆออก จากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ไอ้สีเหลืองเนี่ยมาตักออกไปทิ้งเอง พอแบ่งหน้าที่กันทำงานมันก็เริ่มเร็วขึ้น การกวาดหิมะมันไม่ได้แค่ใช้กำลังแขนอย่างเดียวนะคะ มันต้องใช้กำลังขาด้วย เพราะบางทีหิมะที่กดทับถมกันมานานๆเนี่ย มันใช้ที่กวาดหิมะตักอย่างเดียวไม่ออกค่ะ เราต้องใช้เท้ากดลงไป ตอนนี้เราได้พื้นที่กว้างขึ้นกว่าเดิมมากๆแล้วค่ะ เราลืมบอกไปนะคะว่าเวลาที่เราเคลียร์หิมะลงไปในท่อเนี่ย เราก็ต้องเคลียร์รอบๆท่อให้เรียบด้วยนะ ไม่อย่างนั้นมันจะดูไม่เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราได้พื้นที่ว่างพอสมควรแล้ว ก็น่าจะจอดได้นะ เลยให้พี่โน้ตไปลองขับรถเข้ามาจอดดูค่ะ ถ้าติดหิมะตรงไหนจะได้โกยออกเพิ่ม ตอนนี้ก็เหลือแต่แค่มารอลุ้นกันแล้วล่ะค่ะ ว่าที่จอดรถมันจะพอไหม โชคดีที่รถที่เราเช่ามามันเป็นรถคันเล็กๆนะคะ มันก็เลยไม่ได้ใช้พื้นที่ในการจอดมาก ผลก็คือเข้ามาจอดได้พอดีเป๊ะเลย แถมยังมีที่ว่างเหลือๆด้วย จอดได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่เหลือก็คือเวลาชื่นชมผลงานของตัวเองแล้วนะคะ ท่าทางพี่โน้ตดูอิดโรยมากเลย วันนี้พอแค่นี้ก่อนไปพักผ่อนกันดีกว่า วันต่อมา เช่นเคยค่ะ หิมะมันไม่เคยปรานีเราอยู่แล้ว พอเปิดประตูบ้านออกมาปุ๊บ ก็เห็นเลยว่าหิมะตกหนักมาก แสดงว่านี่มันคงตกทั้งคืนค่ะ มันเลยหนาเต็มรถเราแบบนี้ และเวลาที่เราเช่ารถมาในหน้าหนาวเขาก็จะแถมแปรงมาให้ด้วย แล้วแปรงพวกนี้มันก็มีหน้าที่เอาไว้ปัดเอาหิมะออกจากรถเราโดยเฉพาะ ปัดให้หมดรอบด้านเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวตอนที่เราขับรถไปเนี่ยเราจะไม่มีเวลามาปัดแล้ว เดี๋ยวเราจะมองไม่เห็น
โอ้โห ประตูติด ประตูติดนะคะ
ในที่สุดก็เตรียมตัวออกเดินทางได้สำเร็จค่ะ เห็นไหมคะ ไอหิมะที่กวาดจนเรียบเมื่อวานเนี่ย มันกลับมาหนาอีกแล้ว เริ่มออกเดินทางกันเลยดีกว่า หิมะตกหนักแบบนี้ทางด่วนน่าจะปิดแน่ๆ ปกติแล้วบนทางด่วนญี่ปุ่นเขาจะให้ขับอยู่ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่พอเข้าฤดูหนาวแบบนี้แล้ว เขาก็จะมีการปรับลดความเร็วค่ะ อย่างอันนี้ก็เหลือแค่ 50 เอง แล้วก็เป็นอย่างที่เราคาดนะคะ หิมะตกหนักมากๆ ก็เลยมีบางช่วงของทางด่วนที่เขาปิดไม่ให้บริการ เพราะต้องเคลียร์หิมะก่อน มันเลยทำให้เราไปถึงที่หมายช้ากว่ากำหนดมากๆ ใครคิดจะเช่ารถขับในหน้าหนาวก็ให้ระวังเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ plan เอาไว้หลวมๆด้วย เผื่อเจอเหตุการณ์แบบที่เราเจอในวันนี้ ทางด่วนปิด เลยทำให้รถติดไปทั่วเลย แต่แล้วสุดท้ายเราก็ไปถึงที่หมายกันค่ะ แต่ว่าอาจจะ late หน่อย แต่อย่างน้อยมันก็ยังถึงแล้วเนาะ วันนั้นเป็นวันที่หิมะตกเกือบทั้งวัน แล้วพอตกเย็นมาเนี่ยมันยิ่งตกหนักเลย พี่โน้ตขับรถเก่งมากๆค่ะ ถ้าเป็นเราเราคงไม่กล้าขับอะคือมันน่ากลัวมาก ดูสิหิมะคือพุ่งเข้าใส่ตลอดเลย พอกลับมาถึงบ้านที่จอดรถของเราก็หายอีกแล้วค่ะ เพราะว่ามันโดนหิมะตกทับอีกแล้ว นี่ก็เลยต้องมากวาดกันอีก เพื่อที่จะได้จอดรถใหม่ เนี่ยแหละค่ะคือหนึ่งในความลำบากของการอาศัยอยู่ในเมืองหิมะ ถ้าบ้านไหนมีโรงจอดรถก็สบายหน่อย แต่ถึงจะมีโรงจอดรถแล้ว ก็ยังต้องมาคอยกวาดหิมะหน้าโรงจอดรถอยู่ดีค่ะ ไม่งั้นรถก็จะออกไม่ได้ จริงๆ แถวบ้านเราก็มีเป็นลานจอดรถนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตรงนั้นมันกลายเป็นที่ทิ้งหิมะไปแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เลยเต็มไปด้วยกองภูเขาหิมะ ถ้าจะให้ไปเคลียร์หิมะตรงนั้นเนี่ย คงใช้เวลานานกว่ากวาดหน้าบ้านเราเองอีก เราก็เลยเลือกที่จะมากวาดหิมะตรงนี้แทน กวาดไปกวาดมาเริ่มเหนื่อย เราก็เลยขอ challenge ด้วยการกวาดทีละเยอะๆไปเลย และนี่ก็คือผลที่ได้ค่ะ เราไปตักเอาหิมะก้อนเบ้อเร่อออกมาเลย อย่างที่เห็นเลยนะคะ ก้อนนี้สูงประมาณหน้าอกพี่โน้ตเลยค่ะ แล้วระหว่างที่ลากไปทิ้งเนี่ย เราก็ต้องระวังให้ดีนะ ไม่งั้นมันอาจจะถล่มลงมาได้ แล้วสุดท้ายใช้เวลาเยอะมาก คือเอาจริงๆ กวาดทีละนิดอะอาจจะได้เยอะกว่านี้อีก เอาจริงๆทำไปทำมาก็เริ่มสงสารพี่โน้ตค่ะ คือขับรถกันมาทั้งวันแล้วพี่โน้ตยังต้องมาช่วยกวาดหิมะอีก ดีนะที่พี่โน้ตเป็นคนพลังงานเยอะ ไม่อย่างนั้นคงต้องเป็นเราคนเดียวแน่ๆที่ได้กวาดหิมะ ได้พื้นที่จอดรถแล้วค่ะ มาลองจอดรถกันเลยดีกว่า รู้สึกเหมือนวันนี้จะกวาดได้เยอะกว่าเมื่อวานอีกนะ สุดท้ายก็จอดได้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้ แต่ว่าการจอดรถที่ฮอกไกโดในหน้าหนาวเนี่ย ต้องอย่าลืมเอาที่ปัดน้ำฝนขึ้นนะ มันจะได้ไม่เป็นน้ำแข็ง แล้วก็จะได้ไม่โดนหิมะกลบไป เงยหน้ามองฟ้าก็ต้องท้อแท้อีกครั้ง หิมะยังตกอยู่ค่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะ สู้ๆแล้วกันเนาะ